สวยไหม
ใช่ตอนนี้
น้ำสวยไหม อ้าวครูมันซูมไปหาพี่พงษ์
อืม
อ้าวครูหัวขาดค่ะ
อะไรคะ
ครูหัวขาดค่ะ
ครูหัวขาดใช่ไหม
มันซูมไปหาพี่พงษ์ครู
อาร์ตขยับกล้องมาให้ครูแล้ว
อ้าวอ้าวซูมอันนี้แล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
โอเค
เห็นไหมเห็นแล้วนะ
นี่ค่ะ
โอเคอ่ะอันแรกครูจะให้ดูรูปของ ไว้ไว้ไว้คนติดยาอ่ะนั่งสิ
แล้วเขียนตาม
สภาพก่อนและหลังจากติดยา อ่าใครอยากติดยาลองดูรูปนี้นะคะว่า
หนู
อยากจะเป็นแบบนี้ไหมอ่าถ้าอยากมีเป็นแบบนี้ก็ลองดูนะคะ
โอ้
อ่าอันนี้คือรูปจริงของคนที่ติดยา
แล้วครับ
เสพติด ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่กัญชาเหล้ายาบ้ายาอี
จากหน้าดีๆอยู่กลายเป็นหน้าเละเลยค่ะ
ยาไอ เฮโรอีนนะคะ เนี่ยก่อนก่อนเสพยาเสพติดหน้าตาเขาก็สดใสปกติ หลังจากเสพยาเสพติดไปแล้วหน้าแก่ขึ้นเห็นไหมคะอ่าหน้าแก่ขึ้นหน้าคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าย่นเห็นไหมคะอ่า
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลยครู
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครูไปแปะเดี๋ยวครูทำบอร์ดเอาไว้แปะให้ดูนะคะ
ตามไม่ออก
เนี่ยหน้าตาอิ่มเอหน้าตาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหลือง
หน้าหน้าอิ่มอิ่มอ่ะหน้าแบบเต็มเต็มมีเนื้อสดใสอ่ะพอเสพยาเข้าไปปุ๊บ
น่าสดใสอ่ะ น่าแก่และย่น
เออหน้าย่นหน้าเหี่ยวเหลือแต่กระดูกมั่งแหละส่วนคนนี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยครูไม่แน่ใจว่าเขาไปติดยาเสพติดอะไรมันมียาเสพติดบางชนิดที่ทำให้เกิดผิวหนังนะคะหรือบางทีก็จิ้มเข้าทางผิวหนังฉีดเข้าทางผิวหนังทำให้เป็นรอยจ้ำๆตามเนื้อตามแขนตามตัวมันก็เลยมีรอยจุดๆๆๆอ่า
อ๋อเขาเรียกว่ายาอะไรอ่ะครูยา
แล้วก็ใช้ที่ฉีดยาหรือเปล่าครับ
เฮโรอีนอะไรพวกเนี้ย
ยาจะเป็นโรคเอดส์เหรอ
ส่วนมากเฮโรอีนเนี่ยที่มันจะฉีดฉีดเข้าตามผิวหนังตามเนื้อตามเส้นใช่ไหม
เขาใช้ แล้ว
อ่า
แล้วตามเส้นเส้นเลือดมัน
หรือยาอื่นๆครูก็ไม่รู้ว่าแต่ยาแต่ละชนิดเนี่ยมันเสพแบบไหนบางชนิดก็ฉีดบางชนิดก็กินบางชนิดก็ดมบางชนิดก็
ดูด
ดูดแบบเอาสูบหายใจเข้าไปในจมูกอย่างเงี้ยบางชนิดก็สูบเหมือนบุหรี่ใช่ไหมอ่า มันไม่รู้วิธีไหนบ้างอะมันเขาเรียกว่าการเสพอะเพราะมันมีหลายแบบอะการเสพยามีหลายแบบเขาเลยบอกไม่ได้ว่ามันกินมันดูดมันดมมันทาหรือมันจะฉีดเข้าเลือดฉีดเข้าผิวหนังมันมีหลายประเภทนะคะแต่ไอที่ฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ยแรงสุดเพราะว่าอะไร มันไม่ต้องรอมันซึมใช่ไหม
โรคเอด
มันนั้นมันโรคลูกอันนี้มัน อันนั้นมันโรคติดต่อมันคนเรื่องอันนี้มันยาเสพติดอย่างเช่นเฮโรอีนเนี้ยที่เขาฉีดเข้าไปในเส้นเลือดคือฉีดปุ๊บมันรู้สึกทันทีเลยถูกไหมอ่า
ถ้าฉีดด้วยกันเหรอครับ
ก็โรคเอดส์ไง
ก็ก็
อ่าโรคเอดสีขาวหน่อยได้ไหมโรคเอด
ฉีดด้วยกันก็เป็น ก็เมายาด้วยกัน จะติดเอดส์ได้ก็ต่อเมื่อใช้เข็มด้วยกันแล้ว
นั่นแหละครับ
แล้วอ่ะฟังมันไม่ใช่ว่าติดเอดส์อยู่ๆก็ติดคนนี้ก็ฉีดยาคนนี้ก็ฉีดยาแล้วใช้เข็มด้วยกันติดถ้าเธอไม่เป็นโรคเอดส์ฉันไม่เป็นโรคเอดส์มันก็ไม่ติด
แล้วเขาใช้เข็มด้วยกัน
ใช้เข็มด้วยกันก็ต่อเมื่อคนใดคนหนึ่งเป็นเอดส์ก่อนสิคะเข้าใจไหมคะมันต้องมีคนที่เป็นเอดส์ก่อนแล้วก็ไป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 เอาเลือดเขามาฉีดเข้าเลือดตัวเองเงี้ยนะเอออันนี้ยังไม่พูดเรื่องโรคเอดส์นะมันคนละประเด็นอ่ะต่อมาคนนี้เห็นไหมคะก็เหมือนกัน หน้าสวยขึ้นไหมล่ะ เออ จากสวยหรือหล่อเนี่ย
สวย
อาร์ตอาร์ตกล้องนำเลย
เออจากสวยๆเนี่ยกลายเป็นหน้าเป็นจ้ำเป็นจ้ำแบบเนี้ย
กล้องนำ
คนเนี้ยก็แก่ขึ้นแล้วก็หน้าเบี้ยวขึ้นกว่าเดิมด้วย เห็นไหมคะ อืม
น่าเยอะครับ
นี่ ยาเสพติดเนี่ยมันทำลายสุขภาพทำลายความสุขของชีวิตไปเยอะมากนะคะ ใครที่หลงเป็นทาสยาเสพติดเนี่ย <coughs> ชีวิตแบบหมดเลยอ่ะไม่รู้จะเกิดมา
เนาะ
หมดอนาคตอ่ะ
ทำไมอ่ะเออบอกเลยนะคะ
เราต้องสูบบุหรี่เลยครับ
สูบบุหรี่ก็เกี่ยวค่ะเพราะ
ต้องกินหมากฝรั่งเยอะ
เดี๋ยวครูจะโทษเรื่องของบุหรี่เนี่ยครูเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปบุหรี่ครูจะพูดยาเสพติดทุกๆอย่างก่อน เพราะว่าหนูต้องเขียนว่ายาเสพติดอะไรบ้างใช่ไหมหนูต้องเลือกมาห้าอย่าง อ่ะ มีห้าอย่าง ห้าอย่าง ห้าอย่าง เยอะมากเลย โอเค อ่ะ
อันไหนก็ได้
อันนี้ อันนี้ อันนี้รวมๆนะ อันนี้รวมๆ มันมีภาษาอังกฤษด้วย มันจะมีทั้งหมดห้าประเภท ยาเสพติดมีห้าประเภท ห้าประเภทนะ ไม่ใช่ห้าชนิด ฟังดีๆ ห้าประเภท ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาเสพติดให้โทษประเภทสอง ประเภทสาม ประเภทสี่ ประเภทห้า และบางประเภทมีขายในร้านขายยา และร้านขายยาที่ขายยาที่เป็นมีสารเสพติด บางประเภทเนี่ยจะต้องได้รับใบอนุ
ยา
ญาต คือมันเอาไว้ใช้รักษาได้ แต่มันเป็นไงด้วย ใช้เยอะๆเป็นไงด้วย ติดได้ด้วยนะคะ ยาบางอย่างเนี่ยเป็นยาที่แก้แก้โรคนั้นและโรคนี้แต่
เมา เป็นเมากัญชา เมา กัญชา
ใช้มากๆอาจจะเกิดการประสาทร้อนอะไรพวกนี้เข้าใจไหมคะ มันติดได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าห้าประเภทนั้นมีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่ง อ่ะ อันนี้ค่ะ ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะคะ เป็นยาเสพติดชนิดร้ายแรง อ่ะ หนึ่งร้ายแรงนะคะ จำไว้นะ เป็นยาที่ไม่มีการนำมาใช้ในการแพทย์ ห้ามขาย ห้ามจำหน่าย ห้ามใช้ในโรงพยาบาลโรงใดทั้งสิ้น ไม่อนุญาตเลย ประเภทหนึ่งเนี่ยอนุญาตไม่ได้ ขายไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เพราะทำให้เสี่ยงต่อการติดยาระดับรุนแรง มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง เฮโรอีน เฮโรอีนเนี่ยรุนแรงที่สุดในบรรดายาเสพติดทุกชนิดนะคะ คนที่ไปสูบไปไปสูบหรือไปฉีดเฮโรอีนได้เนี่ย ส่วนมากเขาเริ่มจากพวก
บุหรี่
เหล้าบุหรี่กัญชา แล้วก็เพิ่มเลเวลไปยาบ้ายาอียาไอจนหนักสุดคือเฮโรอีนเนี่ยใครพวกที่ติดยามันมันจะเพิ่มความโอ้ยใช้แบบเดิมมันไม่ไม่ไม่ถึงใจแล้ว มันต้องเพิ่มเอาคือเข้าไว้ให้หนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นเฮโรอีน แล้วทำไมไม่เลิกแต่ตอนนั้นเพราะว่ามันตกแล้วไงมันติดแล้วไง
ติดเป็น
มันขาดไม่ได้พอขาดแล้วปุ๊บเป็นไงเกิดอาการ
เหนื่อย
บ้าคลั่ง
เออเกิดอาการแบบแบบอยู่ไม่ได้อ่ะ
มือสั่น
อ่าเพราะตกเป็นทาสของยาเสพติดแล้วมันติดแล้วอ่ะถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อ่ะเกิดอาการลงแดงคือแบบว่าต้องไปหายาเสพติดมาให้ได้ทำยังไงก็ได้คือต้องได้ยามาเสพถึงได้มีข่าวว่าไปไหมคะ
ขโมย ขโมย
ขโมยฆ่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าปู่ย่าตายายตัวเองเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อยามาเสพไงเนี่ยเห็นไหมมันทำให้ ควบคุมตัวเองไม่ได้มันต้องหาวิธีการ ให้ตัวเองได้ยามา ยาเฮโรอีนอ่ะมีผลยังไงอ่ะถ้าสมมติหนูเขียนเฮโรอีนหนูต้องเขียนว่ามันมีมีอะไรนะมีโทษยังไงนะคะโทษของยาเฮโรอีนก็คือ จุกแน่นในอก หมดแรงทุรนทุรายนอนไม่หลับกระสับกระส่ายชักตาตั้งน้ำลายฟูมปากหงุดหงิดฟุ้งซ่านมึนงงหายใจไม่ออกหนักๆเข้าก็เป็นไงตายอ่า
ตาย
นะคะแต่ว่าคนที่ติดเฮโรอีนเนี่ยทำไมเขาถึงไปติดเฮโรอีนเพราะอะไร ก็มันมีโทษขนาดนี้เพราะว่ามันเลิกไม่ได้ไง พอมันไปฉีดเฮโรอีนปุ๊บ
เหี้ย สีเหี้ย
มันอาการที่มันแบบว่าอยากยาอยู่ตอนนั้นมันจะแบบ มันรู้สึกมันรู้สึกโล่งแต่มันเป็นแค่แป๊บเดียว
โล่ง
พอมันหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันเป็นไงอีกมันก็อยากอีกใช่ไหมเออ
ฟาดฟาดครับฟาด
เออมันก็อีกเห็นไหมคะแต่พอติดไปนานๆเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นอาการตามนี้แหละดิ้นทุรนทุรายถ้าไม่ได้เสพนะมันจะเป็นแบบนี้
ของใครนี่
ต่อมา
ไม่ มัน
ยาอีเคยได้ยินไหมคะ
พระ
เคยค่ะ
ครับครับ
ยาอีเป็นไง ยาอีเนี่ย มันเป็นเม็ดแบบนี้ลูก
ของใครครับ
ไม่ที
มันเป็นเม็ดหลายๆสี มีสีสันสวยงามแต่ความรุนแรงระดับหนึ่งคือรุนแรงมากประสาทหลอนค่ะโทษของมันคือทำให้ประสาทหลอนเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงได้ยินเฮ้ย
อันนี้สีแดงไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่
ได้ยินว่าคนจะมาทำร้ายตัวเอง
เอานี่เลย
อยู่ๆก็หลอนขึ้นมาเองนะคะว่ามีคนจะมาทำร้ายตัวเอง
แล้วก็จับกระดูกเจอกัน
อ่า ตัวร้อนขึ้นอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น มีอาการผิดปกติของกล้ามเนื้อแล้วก็ไตด้วย ไตไตผิดปกตินะคะเป็นโรคไต สับสนคิดอะไรไม่ออกซึมเศร้า กังวล คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็มีเหงื่อออกตามร่างกายอันนี้คืออาการของยาอีนะคะ แต่ติดมากๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าเฮโรอีนแต่มันก็ทำให้ตายได้เหมือนกันนะคะต่อมายาบ้าเห็นไหมยาบ้ารุนแรงระดับหนึ่งเหมือนกัน ยาบ้าเป็นไง หน้าตาเป็นงี้ค่ะสีส้มๆแดงๆเนี่ยเม็ดสีแดงๆใครเคยเห็นบ้าง
ไม่เคย
เคยเห็นที่ไหน
ไม่เคย
ในโทรทัศน์
เคยเห็นของจริงไหม
ไม่เคย
มีใครเคยเห็นของจริงบ้างบอกครูหน่อยครูยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แค่
ต้องโรงพักอะครูค่อยเห็น
ไม่เคยค่ะ หน้าร้านยายหยัดไง
มีด้วยเหรอ หน้าร้านยายหยาดมีมียามียาบ้าตัวจริงด้วยเหรอ
ตรงไหน ไม่มีเหรอ
มีไหมเห็นใครเอามา บอกได้นะแจ้งเบาะแสได้อย่างเงี้ยหนูถ้าหนูรู้หนูแจ้งเบาะแสได้ เออ
หนูเห็นมันหล่นหน้าร้านยายหยัด
เห็นมันหล่นเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่
ยาธาตุเหล็กหรือเปล่า
ไม่ อ่ะไม่ใช่
เห็นมันหล่นแล้วทำไงเห็นมันหล่นแล้วหนูทำไง
น่าจะไม่เป็น มันจะกินซีสีแดงอะไร
หยิบขึ้นมากิน
มีวิตามินซีครับยา
กินคืออร่อยแน่นอน
เอออ๋อนึกว่าเห็นใครถือเห็นใครถือไหมเห็นใครแบบว่าไปส่งยากันไหม
ไม่ครูเห็นเห็นแต่มันหล่น
เห็นมันหล่นอยู่แล้วทำไงเดินไปเฉยๆไม่ทำอะไร ไม่รู้แต่ไม่รู้ยาอะไรใช่ไหม
แก้วแก้วมันไม่ใช่ยาเสพติดหรอก
อ่ะ ไม่รู้ก็ไม่แน่ไง
มันคือ
เออไม่แน่
โน่
เขาไม่รู้มันไม่รู้หรอก
มันคือวิตามินซีหนูไม่ไปไป
เหรอ
มันไม่ได้
ไม่
มีสีส้มๆใช่เหรอ
แดงๆครับมันมีแดงๆครับ
แดงๆมันไม่ได้ตกมาจากบนต้นไม้
เก็บแล้วมานั่งที่ค่ะอ่ะต่อ
ฮะ
มันตกมาจากต้นไม้
มาค่ะ
เอาต้นมะม่วง
โทษของยาบ้าคืออะไร ยาบ้าเนี่ยทำให้ร่างกายตื่นตัว
ดีเนี่ย
โอ้แบบทำงานไม่ไม่เหนื่อยเลยทำได้ทั้งวันทั้งคืน
ดี
หัวใจเต้นเร็วตุบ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 ใจสั่นใจสั่น ประสาทหลอน
พี่โดมครับ
เห็นภาพลวงตาเห็นคนจะมาทำร้ายเห็นใครมาร้องอย่ามาอย่ามาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบประสาทหลอนไปแล้วหวาดระแวง คลุ้มคลั่งเสียสติ อาจทำร้ายตนเองฆ่าตัวเองได้นะบางคนแบบเอามีดมา
พี่โดมพี่โดม
จี้คออะไรอย่างเงี้ย
พี่โดมเลยเหรอ
หรือก็เอามีดมาจี้คอตัวเองอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา
คือแต่ไม่คือพี่โดมสูบยาบ้า
เออ
แล้วก็แค่นี้
แต่ถ้าไม่จี้ตัวเองก็ จี้ลูกตัวเองก็มีนะคะบางคนน่ะเห็นไหมคะ
ไม่เลย เค้กไงครู
เอาฮะ
เค้กค่ะ
ทำไมคะ
เมื่อวานนี้พี่แจม
ใช่ค่ะพี่แจม
เค้กบอกพี่แจมเรียกเค้กว่าเค้กไปกินขนมปะแล้ว
แล้ว
เค้กบอกว่าไม่ไปแล้วทีนี้พี่แจมก็ด่าเค้กว่าไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้
ครูไปกับพี่โดม
เค้กก็เลยไปค่ะ
แล้วเขามีดมาจี้คอไหม
ไม่ค่ะหนูไม่
กูพูดเรื่องเอามีดมาจี้คอกูก็ตกใจหมดเออ
ไม่เห็น
ถ้าคนที่ติดยามันจะควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ เพราะผมไม่เห็น
แล้วก็แม้กระทั่งลูกตัวเองก็บางทีเอามาหิ้วเนี่ยเอามีดจะมาปาดคอลูกเพื่ออะไรเพื่อ
แล้วไงครู เอา
เรียกร้องให้คนเอาเงินมาให้นะคะเออ
ไหน ไหนครับเขาไม่ครับในมือ
นี่ไงยาบ้าเนี่ยนี่ไงนี่เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมที่เด็กเงี้ยอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็คว้าใครมา
แล้วครูขอไป อ๋อ ตาแดงเลยไง
เออ
ไอ้จริงพี่โด
แล้วก็
พี่โดมตาแดง นี่แหละ ค่อยๆพี่โดมครับ
ในกรณีที่ได้รับยาในปริมาณมากอาจถึงตายได้อันนี้ตายได้นะคะถ้ากินเสพเยอะๆนะคะแต่ทำไมคนยังเสพยาบ้าอยู่
พี่โดม โอ้ยเอาตังค์ไปให้น้อง ขอแลกรู้ค่ะ
เพราะอะไร
ตังค์ไปให้น้องค่ะไม่อยากลอง
อยากลองอันแรกคืออยากลอง
ติดติด ห้าบาทเอง
แต่พอลองได้แล้ว
ไป ติด
ถูกต้องพอลองได้แล้วติด
ห้าบาท
เอาไป
ติด
ติดแล้วไปต่อ
พอลองในช่วงแรกๆอ่ะมันยังไม่เป็นอะไรพวกนี้นะมันยังไม่ประสาทหลอนมันยังไม่เสียสติพอลองในช่วงแรกๆน่ะมันจะมีอาการตื่นตัวนี่แหละคือมันไม่เหนื่อยไงมันทำงานไม่ต้องกินข้าวก็อยู่ได้กินแต่น้ำก็อยู่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่ติดบางคนอ่ะพวกขับรถสิบล้อกลางคืนอ่ะนักเรียนช่วงแรกๆอ่ะเขาเรียกว่ายาม้าใช่ไหมเพราะมันแบบทำให้คึกคักเหมือนม้าพวกขับสิบล้อมันขับรถกลางคืนขับรถไปไกลๆขับรถไปต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ ครับ
แล้วมันง่วงใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าพอขับไปไกลๆแล้วมันง่วง ยาม้าช่วงแรกจะฮิตในหมู่คนขับสิบล้อคนขับรถพ่วงรถบรรทุก
เอ้ย แม่หนูเอ้ยพ่อหนูขับรถรั่ว
เพราะว่าพอกินไปแล้วเป็นไงคะขับรถได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ง่วงมันตื่นตัวตลอดนั่นแหละ
พ่อหนูไม่เคยกินเลยครู
ก็เลย
มันมะ
มันก็เลยติดอ่ามันก็เลยติดแล้วก็ ช่วงแรกๆที่มีข่าวก็จะเป็นพวกขับสิบล้อนี่แหละที่เกิดอาการเอ่อคลุ้มคลั่งอ่าแล้วทีนี้มันเริ่มขยายออกมาสู่คนอื่น สู่คน เยาวชนเด็กๆก็เริ่มเสพกัน ไม่รู้ทำไม และทำไมเด็กพวกนั้นก็ไม่รู้เสพ แล้วคนผลิตทำไมถึงผลิตออกมา
ครูแล้วใครเป็นคนผลิต
มีมีคนผลิต แล้วคนผลิตมันคิดอะไรรู้ไหม
คิดจะขาย
คิดเอาเงินครู
เก็บจะเอาตังค์
เอาเงินแต่ว่ามันทำลายชาติบ้านเมือง
ถ้า
ถ้าฆ่าเธอตาย
เอ ดับเบิลยูวาย
อ่ะฟังนะ ถ้าฆ่าเธอตาย ฆ่าคนตาย ตายคนเดียว แต่ถ้าขายยาบ้า ตายทั้งประเทศ ใช่ไหมคะ ถ้าเธอติดยาแล้วเธอก็หลอน
ค่ะ อัด
เธอไปฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้ ทุกคนติดยาทุกคนก็หลอน บางคนก็ฆ่าตัวเอง บางคนก็ฆ่าคนอื่น
ไม่ยังไม่รู้นะ
เออแถมยังแบบว่าคลุ้มคลั่งขาดยาแล้วก็ตาย
ไอ้ตายแย่
แล้วก็แถมยังเป็นไงคะต้องเอาเงินไปซื้อยาเอาเงินไปให้มัน
ตาเลือก
เออ แสดงว่าคนที่ขายยาบ้าเนี่ย
อยากได้เงิน
ต้องการทำลายล้างประเทศชาติเลยนะคะ รู้ไหม เออ แล้วพวกเห็นแก่ตัวพวกนี้มัน มันมีอยู่ยังมีอยู่ด้วย แล้วบางคนรู้ไหมว่าเป็นตำรวจก็มี
โรงงาน
ที่ขายยาบ้าเอง
อะ
ใช่ตำรวจไม่ดีก็มีนะคะ
อู้
อ่า มันถึงจับไม่ได้ไง เพราะเป็นอะไรคะ ตำรวจทำเอง อืม
หมดแต่ง
อ่ะทีนี้อะไรอีก แอล เอส ดี อ่ะ อันนี้
L
แอลเอส
S
ดี
D
เสพไปแล้วเป็นเม็ดๆเหมือนกันค่ะ คล้ายๆยาบ้านั่นแหละ แต่มันเป็น อะไรเนี่ย
ไม่ได้ติมเลยกู
เออ มีอาการเคลิบเคลิ้ม ผ่อนคลาย ได้ยินเสียงแต่เห็นเป็นภาพ ภาพแทน สับสนกระวนกระวาย ไม่มีสมาธิก็คล้ายๆกัน อันนี้คือประเภทที่เท่าไหร่
อืม
ประเภทหนึ่ง หนูก็เลือกมาหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมา ประเภทที่สอง อ่า ประเภทที่สอง ยาเสพติดประเภทนี้สามารถนำมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ได้
เจอแล้ว ผม
นักเรียนรู้ไหมว่าในนี้ครูเคยได้รับยาเสพติดหนึ่งชนิด
เรา
ในนี้
เรา
อันนั้นเราครู
มีเหล้าไหมคะ
ไม่บุหรี่
ไม่มีค่ะ
มี
ว่า
อ่ะ ฟังมีอะไรบ้าง เอาอันนี้เอามาใช้รักษา มันมีอยู่ในโรงพยาบาล แต่ต้องได้รับการอนุญาตแล้วใช้ในปริมาณที่เหมาะสมต่อการรักษาในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ
ยา
ครูที่ครูเคยได้รับตัวหนึ่งก็คือครูเคยได้รับมอร์ฟีน
อ่าว่าแล้ว
ครูเคยได้รับมอร์ฟีน เพราะอะไร มอร์ฟีนเนี่ย มันเป็นยาที่ทำให้เรา ไม่ปวด ไม่เจ็บปวด สมมุติว่าครู ครูจำไม่ได้ว่าครูปวดอะไรมากๆตอนนั้นน่ะ น่าจะปวดท้องอ่ะ ปวดท้องแบบระดับสิบเลย ปวดแบบปวดแบบจะตายอ่ะ แล้วถ้าให้กินยาแก้ปวดกว่ายามันจะซึมไปรักษาใช่ไหม ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้น เขาไม่อยากให้ครูต้องเจ็บปวดนาน เขาก็ใส่เข็มฉีดยามาฉีด ไม่รู้ฉีดตรงไหนครูจำไม่ได้ แต่ฉีดเข้าไปปุ๊บ สักพักไม่ถึงนาที อาการปวดก็
หายวับไปกับ
แต่จริงๆมันหายไหม
ท้อง
จริงๆมันไม่ได้หายนะคะ ความเจ็บปวดมันไม่ได้หาย แต่มันถูกมอร์ฟีนไปกดประสาทความรู้สึกเอาไว้ สารสารเสพติดตัวเนี้ยมันไปกดประสาทไม่ให้เรารู้สึกปวดแต่จริงๆความปวดยังอยู่อาการอาการที่มันบาดเจ็บมันยังอยู่มันไม่ได้หายแต่แค่เราเป็นไงคะ
เยอะ
ไม่รู้สึกมันทำให้เราชาไปตรงนั้นน่ะ
ต่อ
เออ อ่ะ
อ้อม
แล้วผลของมันเป็นไงคะโทษของมันคืออ่ะฟังถ้า
อ่านไป อ่านวีโอ
อันนี้ถ้าคนติดนะถ้าคนเสพติดไปเสพมอร์ฟีนเพราะอะไรคนนั้นอาจจะมีอาการแบบว่า มีความทุกข์ รู้สึกแบบทุกข์รู้สึกปวดใจเจ็บใจรู้สึกเศร้ารู้สึกเครียดพอเขาไปเสพมอร์ฟีนความรู้สึกนั้นมันเป็นไงคะ
หาย
หาย ไม่เศร้าเพราะว่ามอร์ฟีนมันไปกดประสาทความรู้สึก
ผู้เคยเป็น
อ่าอะไรคะ
ผู้เคยเป็น
อะไรคะ
ผู้เคยเป็นแล้ว
เป็นอะไรคะ ไม่ครูก็บอกว่าครูปวดท้องครูไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วมันปวดท้องมาก หมอเขาก็ทำไมคะฉีดมอร์ฟีนแต่ว่าฉีดในปริมาณน้อยๆเพื่อให้เพื่อให้ครูไม่ปวดท้องแค่นั้นเอง
ไม่ไหม ถ้าสีม่วงครับ
ติดค่ะ เออติดมากๆติดค่ะแล้วถ้าติดมากๆก็ส่งผลกระทบดังนี้ค่ะ ตอบโต้ได้ช้า ไม่ค่อยมีสติง่วงกระหายน้ำมากกล้ามเนื้อกระตุกสั่นนะคะ
เก้า
อ่าทีนี้อะไรอีก
เรื่องขอนะ ขอ
เมทาโดน
ขอนั่ง
เมอ่ะมอร์ฟีนเป็นน้ำนะเขาสกัดเป็นน้ำเมทาโดนเป็นเม็ดสีขาวแบบนี้คล้ายๆยาพาราเลย
ไม่เอาเลยเนี่ย ไม่เอา
เมทาโดนทำให้เกิดอาการ
ไม่ขอแล้วกัน
คลื่นไส้อาเจียนง่วงซึมตัวเย็นอัตราการหายใจลดลงชักหายใจช้าลงเรื่อยๆจนหยุดหายใจและตายในที่สุดแต่เมทาโดนก็ถูกใช้ในทางการแพทย์เหมือนกันครูไม่รู้ว่าเขาใช้ทำอะไรเพราะครูไม่เคยได้ยินอ่ะอันนี้
ไม่เยอะ ไอ้พวกอย่าเล่น
โคเอดีน โคเอดีนเป็นยาเหมือนกันแต่ถ้าใช้มากก็เป็นยาเสพติด ปวดท้องอาเจียนคลื่นไส้ใจสั่นมึนงงหายใจลำบาก
แม่
เกิดอาการง่วงซึม
แม่
ส่วนมากยาพวกนี้จะเอาไว้แก้ปวดนะครูคิดว่าเพราะว่ามันทำให้เราทำไมคะง่วงแล้วก็หลับไปอ่า
ไป
อันนี้เคยได้ยินและออกข่าวบ่อยๆอ่านว่าอะไรคะ
โอเอ
โคเคนโคเคนนะคะโคเคนเนี่ยเป็นผง เป็นผงน่าจะสูบเหมือนบุหรี่ อ่าหัวถ้าถ้าติดเป็นยังไงคะผลกระทบต่อร่างกายหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตสูงกระวนกระวายตัวไข้ตัวร้อนมีไข้นอนไม่หลับมีอาการซึมเศร้านะคะใครติดยาเสพติดส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละ พวกนักดนตรี พวกนักดนตรีที่เป็นดนตรีแบบ ไม่รู้ดนตรีพวกอะไรแบบนี้
ดนตรีเหล็กไฟ
จะส่วนมากจะเสพโคเคนกันนะโดยเฉพาะฝรั่งชาวต่างชาติอะ ไปเสพโคเคนกูไม่รู้ทำไม มันก็เลยกลายเป็นซึมเศร้ากันเยอะเคยได้ยินข่าวพวกนักร้องผูกคอตายไหม
เคยค่ะ
เออนั่นแหละมันอาจจะเกิดจากยาก็ได้
จังเล
อ่ะต่อมาประเภทที่อะไร
สาม
ประเภทที่สามพาธง ประเภทที่สามเนี่ยเป็นยาสำเร็จรูปนะคะที่ผลิตขึ้นตามทะเบียนตำรับที่ได้รับ อนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขและครูเคยกินตัวหนึ่ง ครูเคยกินตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มีในร้านขายยา
อ๋อ
อ่ะเพราะฉะนั้นร้านขายยามันจะติดป้ายว่าสถานจำหน่ายยาเสพติดประเภทที่สามอ่ามันมียาตัวนี้ขายอยู่ในร้านนั่นเองก็คือยาแก้
ไอ
ไอนี่ไงคะ
ฮะ
ยาแก้ไอเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็แต่มันมีโทษน้อยกว่ายาเสพติดประเภทอื่นนะคะมันไม่รุนแรงมันไม่รุนแรงแต่มันเป็นยาเสพติดไหมเป็นอ่ะฟังนะยาแก้ไอครูก็กิน
อ้าว เขากินไปเรียบร้อย
ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว
กินไปเรียบร้อย
เคยกิน
ก็เคยกิน
แต่เรากินแค่รักษาไงเราไม่ได้กินเป็นยาเสพติดเอาฟังยาเสพติดพวกนี้มันมักจะเอาไปผสม อ่าเคยได้ยินใช่ไหมเอายาแก้ไอไปผสมกับอะไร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 
น้ำท่อม
เออนั่นแหละ
เขาเคยต้มอยู่บ้าน
นั่นแหละ นั่นแหละมันเป็นยาเสพติดมีตัวยามีตัวยาชื่อว่าโคเคอีนนะคะยาในนี้แหละมันทำให้เราติด
มันเป็นน้ำใช่ไหมคะที่แกก็กินน้ำท่อมเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ อ่ะเอาไปผสมกับน้ำท่อมน้ำอะไรใช่ไหมนั่นแหละยาเสพติดเลย
ใช่ค่ะเขาต้มอยู่บ้านหนูหลายครั้งแล้วครู
บางทีก็ไปผสมกับอย่างอื่นครูไม่รู้ผสมอะไรกับอะไรบ้างแต่ผสมแล้วมันจะรุนแรงขึ้นนะคะ
ผสม ตาย
อ่ะ
แม่เอ๋ยก็กิน
ถ้า ผลกระทบต่อร่างกายเป็นไงบ้างให้โทษยังไงบ้างคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะมึนงงง่วงนอนกล้ามเนื้อ ทำงานไม่ประสานกันพูดไม่ชัดเคลิบเคลิ้มหัวใจเต้นเร็วปัสสาวะไม่ออกประสาทหลอนหรือกระวนกระวายสั่นชักปวดศีรษะหมดสติและอาจถึงแก่ชีวิตได้ไหมคะมีสารเสพติดที่ทำให้ตายได้ถ้าได้รับในปริมาณที่ไหมคะ
เวท มาก
มาก แต่ถ้าเรากินแค่ยาแก้ไอเรากินแค่รักษาไม่เป็นไรนะคะ อะไรเนี่ย อยู่ไม่สุขเลย ติดยาอะไรปะเนี่ยกระสับกระส่ายเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ยกระวนกระวายเนี่ยเป็นไรอ่ะติดยาอะไรคะ
จะบ้ามาก
โดนตัวไหนมาคะ อ่ะต่อมาอาการของยาแก้ท้องเสียใครเคยกินไหม
เป็นยา เคยเคยค่ะ
ท้องเสียถ่ายไม่หยุดถ่ายเป็นน้ำถ่ายอะไรเงี้ยมีตัวยาไดเฟน็อกซินนะคะ ซึ่งเอาไว้ใช้รักษาการท้องเสียแต่ถ้าใช้ในปริมาณมากจะเกิดอาการประสาทหลอนชักสั่นจนถึงขั้นหมดสติและตายได้อ่านี่คือยาเสพติดประเภทที่สามอันนี้มีร้านขายยามีร้านขายยา
ตาย สาม
สองมีในโรงพยาบาลสามมีในร้านขายยาหนึ่งนี่ไม่อนุญาตนะหนึ่งรุนแรงสุดต่อไปสี่คืออะไร
สี่
อ่ะมาดูค่ะประเภทที่สี่
โรงพยาบาลนะครู
อันนี้เป็นน้ำยาเคมี ที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดประเภทที่หนึ่ง คือเป็นสารที่เอามาผสมผสมมา ผสมเสร็จแล้วเอาไปทำเป็นพวกยาบ้ายาเฮโรอีนอ่ะอันนี้คือเป็นสารตั้งต้นที่เขาเอาไปผลิตเป็นยาประเภทที่หนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่นำมาใช้ประโยชน์ในการบำบัดรักษาอาการของโรคแต่อย่างใดนะคะมันมีตัวอะไรบ้างพวกนี้จะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะ อาซิติกแอนไฮไดรด์ อาซิทิลคลอไรด์
ต้องเขียน อันนี้ไม่ต้องเขียน
เอทิลิดีน คอซูโด อีเฟดรีน อ่ะอันนี้เอาไปผลิตไปผสมแล้วทำเป็นพวกเฮโรอีนยาบ้ายาอีเข้าใจไหมคะอ่ะเอาไปผสมนะคะทีนี้เกิดอาการยังไงถ้าติดยาพวกนี้
อันนี้ไม่ต้องเขียน
อาการก็จะหวาดระแวงสับสนเห็นภาพลวงตาหูแว่วควบคุมตนเองไม่ได้แล้วก็ป่วยเป็นโรคจิตได้นะคะถ้าได้รับ
อันนี้
โรคจิตเวชเหรอครู
สารเคมี ใช่ค่ะโรคจิตประสาทหลอนนั่นแหละอ่ะสุดท้ายยาเสพติดประเภทที่อะไร
โอ้
ประเภทที่ห้าอ่า
กระท่อมกัญชา
อันนี้ค่ะประเภทที่ห้า
ทอมชา
รู้จักดีใช่ไหม
ชา
เฮ้ย
อ่า
เคยทำอย่างครับ
เป็นยาเสพติดเหมือนกัน
พี่อาร์ต
อ่าเพราะมันมีสารเสพติด
กิมใครเคยไป
ฟังดีๆ
พิม
กิม
ยาเสพติดประเภทนี้นะคะเป็นพืชอ่ะฟังเป็นพืช
กิมเฮ้ยอา ร์ต บ้านพิมพ์ล้วน
กัญชา
กระท่อม
กระท่อมฝิ่นรู้จักฝิ่นไหมฝิ่นมันจะเป็นดอกฝิ่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วส่วนมากเมื่อก่อนจะปลูกทางภาคเหนือนะคะแล้วเขาเอามาสูบเหมือนบุหรี่อ่ะอ่ะ และพืชพวกเห็ดขี้ควาย อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ตรงนี้ อ่ะนี่ค่ะนักเรียน
เออ
ไหนวะอ่ะนี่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 
อาร์ตอะไรอาร์ต
อ่ะนี่นะคะ
อาร์ตอาร์ตอาร์ต
กัญชา
องนี่
กัญชง
กัน
กระท่อมพืชกระท่อมนะคะฝิ่นฝิ่นเป็นดอกนะคะเอาดอกมาทำแล้วก็เห็ดขี้ควายหน้าตาแบบนี้
ฮะ
อ่า
ขี้ควาย
หรือเห็ดเมาแหละเออเห็ดขี้ควายกินแล้วมีออกเห็ดเบื่อนะคะมีพิษ
เห็ดเกลือนั่นเองครู
อาย
เป็นยาเสพติดนะคะยาเสพติดประเภทนี้
เอามึงนี่
ไม่มีในประโยชน์ทางการแพทย์แต่ปัจจุบันได้รับ
ใช้กัน
เอามาใช้ทางการแพทย์แล้วเขามีนักวิจัยวิจัยออกมาว่ามันเอามาใช้ใน
เอ็เอ็ เอ็ ทำยา
สาธารณสุขได้ แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะคะนะคะแต่เอามาใช้มาทำเป็นยาเสพติดไม่ได้นะคะ ในหลักเกณฑ์กฎกระทรวงขออนุญาตต้องมีขออนุญาตด้วยนะจริงๆต้องมีขออนุญาต
เดี๋ยว นี่นี่ กูว่าพัดไปอยู่สูงครับเขามากวนผม
พาร์ท
เขาก็เคย
เอามานี่
กูว่าฟองนี่แปลกๆแล้วนะ
มันยางอีกแล้ว
แม่ยังอ่ะ
พี่พี่อะ
อะไรเมื่อกี้ดำๆ
แล้วผมว่าตั้งสองมันแปลก
ไม่ใช่อีกอันนึง นี่ไงหนังยาง
ไม่เอาผมอ่ะ
ของใคร
จำได้ไหมบ้านเองอ่ะ
อ่ะยาเสพติดประเภทที่ห้านะคะก็มีอะไรบ้าง
กระท่อมกัญชา
กระท่อมกัญชากัญชง
พี่เองเอาไม้เขาด้วย
ฝิ่นเห็ดที่ควายใช่ไหมอ่ะ
น้ำต้ม
อาการถ้าเป็นกระท่อมนะคะ
มันจะดี
มีลักษณะอาการคล้ายกับแอมเฟตามีนคล้ายกับสารที่ผสมในยาบ้านะคะ
มันจะดีตามเขาเคยใช่ไหม ชี้ไม่ออก
จะมีอาการคือเบื่ออาหารไม่กินข้าวก็ได้ใช่ไหมเออทำงานได้มากเกินปกติ
ใช่ เขาเคี้ยวแล้วก็
แล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าประสาทถูกกระตุ้น
เขาเคย
จะมีการตื่นเต้นดีดๆนะคะ
เขาเคย เขาเคย
ตองตองตอง
อร่อยอ่ะหวาน
ต่อมากัญชา
หวานชิบหาย
กัญชาจะกระตุ้นประสาท
พี่เองต้มไว้ให้เขาอ่ะ
ทำให้ผู้เสพมีอาการร่าเริงหัวเราะบ่อยๆอยู่ๆก็หัวเราะ
พี่วัน
นั่นแหละเออ
คิมเลยเคียวเคียว
มันมีคนที่ เป็นนักข่าวฝรั่งนะเขาไปยืนแบบว่ารายงานข่าวแล้วตรงนั้นเขาเผาพวกไอ้นี่แหละ
เว้ยดีเหรอ พี่ดีมแปลก
กัญชาเนี่ยเขาเผากัญชาเผาตรงนั้นกำลังเผาแบบเผาเกาะกลาง
ยางลบ อันนี้ยางลบอันนี้
โล่งๆเลยนะแล้วควันกัญชามันมาโดนไอ้นักข่าวคนนั้นน่ะนักข่าวก็พูดไปแล้วก็ <laughs> หัวเราะไปพูดไปสักพักก็หยุดหัวเราะไม่ได้เพราะว่าไปโดนควันของกัญชาทำลายประสาทขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะคะหัวเราะง่ายหัวใจเต้นเร็ว
พี่ดี พูดอะไรไม่
ตื่นเต้นง่าย ต่อมาก็มีอาการคล้ายคนเมาเหล้าอย่างอ่อน
ตัวเลย
เออง่วงนอนซึมหายใจถี่เห็นภาพลวงตาภาพหลอนต่างๆหูแว่วตกใจง่าย
เขาหัวเราะแล้ว
วิตกกังวลหวาดระแวง
เขาไม่เคยเห็นภาพดวงตา
สับสนเพ้อคลั่งไม่สามารถควบคุมตนเองได้และมีอาการทางจิตเห็นไหมคะ
เขามีแค่ง่วงนอน
มันมีผลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอามาใช้รักษาคือใช้เป็นยาแต่ถ้าหนูไปเสพหนูเป็นแบบนี้แน่นอนนะคะอ่ะนี่ก็คือ
เรียบร้อยค่ะ
ทั้งหมดห้าประเภทนะคะอ่ะแป๊บนึงบุหรี่เผื่อใครอยากจะเขียน
ไปแล้วค่ะครู อ้าวบุหรี่ของของแท้
อ่ะ บุหรี่ โทษของบุหรี่ต่อร่างกาย
เหมือนหมาเลย
อันนี้ไม่ได้จัดอยู่ใน
เหมือนหมาเลยครู
ยาเสพติด แต่อยู่จัดอยู่ในสารที่ให้เกิดความ มึนเมาและติดได้เหมือนกันนะคะอ่ะ โทษมันมีอะไรบ้างหนึ่งเป็นมะเร็งในช่องปากฟันเหลืองฟันผุ
โทษครู
ปากเน่านะคะเหงือกอักเสบ
ต้องกับเหม็นต้องกับเหม็นต้องกับเหม็นผู้ขา
เนี่ยปากเหม็นๆปากดำๆฟันดำๆใช่เลย
ผู้ขาตรงคอเหมือนหมาเลยค่ะ
ต่อมาคนนี้ค่ะเป็นมะเร็งในกล่องเสียงในคอเพราะควันจากบุหรี่มันเข้าไปในคอทำให้เกิดมะเร็งในกล่องเสียงต้องเจาะคอเพราะว่า
แล้วก็เอา
ตัดอันนี้ออกแล้วมันพูดไม่ได้หายใจไม่ได้ต้องเจาะคอตรงนี้และ
เอากล่องเสียง ใส่กล่องเสียงเทียม
เวลาพูดออกมาลมมันออกมาตรงนี้
แล้วก็ปิดไว้
และไม่มีเสียงนะคะเออไม่ได้ปิดเขาต้องมีมีท่อบางคนก็ไม่มีบางคนก็เปิดอย่างนี้แหละแล้วญาติครูคนหนึ่งก็เคยเจาะคอมาแล้ว
ปิดลมไว้ เอง เขาเคย กระดาษ เอาพวกแล้วถ้าไม่มีเข้าไปหร มองไกลๆเหมือนหมาเลยค่ะครูขา
ต้องระวัง เออเนี่ยมันอักเสบไปหมดเลยเป็นมะเร็งนะคะ ต่อมาค่ะ มะเร็งปอดแน่นอน เวลาเราหายใจควันเข้าไปที่ไหน
ปอดปอ
ควันเข้าไปที่ปอด เพราะปอดมีหน้าที่ฟอกอากาศ
ด
หายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปแล้วก็อากาศเสียออกมาแต่ว่าถ้าเอาควันพิษเข้าไปควันมันจะไปสะสมมันติดอยู่ในตัวกรองในปอดทำให้ปอดดำและเป็นมะเร็งปอด ต้องตัดทิ้งถ้าไม่มีปอดหายใจได้ไหม ตายค่ะ เป็นโรคหัวใจ เป็นแน่นอนอยู่แล้ว เป็นต้อ เป็นต้อกระจกคือตาขาวๆอ่ะ
เหมือนหมาเหมือนหมาบ้านองุ่น
เป็นอะไรอีกหลอดเลือดในสมองตีบ
มีมีปอดข้างเดียวใช้ได้ไหมคะ
เขาตีกระดิ่งแล้วค่ะครูขา
ได้ค่ะ แต่ก็ลำบากกว่าคนปอดสองข้าง
จมูก
แล้วก็แผลในกระเพาะอาหาร
พอเก็บของรอ
แล้วก็หลอดอาหาร
พี่เขาจงแถวไปเข้าแถวกันแล้ว
แล้วก็มีอะไรอีก เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ผู้ชาย โดยเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็เป็น ถ้าผู้หญิงสูบ แต่ส่วนใหญ่ผู้ชายสูบใช่ไหม เสื่อมสมรรถทางเพศแบบไหน หมายความว่า